Wir lernen Deutsch. สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับฝนอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นั้นเราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาเยอรมันสำหรับพยาบาลบทที่ 3 ในหัวข้อเรื่อง Wundversorgung und Wunddokumentation หรือคำศัพท์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำแผลนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ Die Wunde พหูพจน์ Wunden แปลว่า แผล Die Wundversorgung แปลว่า การรักษาแผล หรือการทำแผล Die Wunddokumentation แปลว่า บันทึกการรักษาแผล แล้วทีนี้เรามาดูคำศัพท์ที่ใช้ในการประเมินลักษณะแผล ตามมาตรฐานการรักษาแผลในทางพยาบาลของประเทศเยอรมนี Inhalte für die Wundeinschätzung laut Expertenstandard Pflege von Menschen mit chronischen Wunden คำว่า Wundeinschätzung ในที่นี้แปลว่าการประเมินลักษณะแผล Expertenstandard คือมาตรฐานที่ใช้ในการรักษาพยาบาลคนไข้ของประเทศเยอรมนี ซึ่ง Expertenstandard ของเยอรมนีนั้นจะมีทั้งหมด 8 หัวข้อหลัก สำหรับวันนี้ทุกคนก็ได้รู้จักกับ 1 Expertenstandard กันแล้วนะคะ ในหัวข้อ Pflege von Menschen mit chronischen Wunden หรือมาตรฐานในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่มีแผลเรื้อรังนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูคำศัพท์ต่างๆ ที่ใช้ในการประเมินลักษณะแผลตาม Expertenstandard กันนะคะ คำแรก Die medizinische Wunddiagnose หมายถึง การวินิจฉัยบาดแผลตามหลักการทางการแพทย์ โดยสิ่งที่ควรคำนึงถึงในการวินิจฉัยบาดแผลคือ Grunderkrankung หรือโรคประจำตัวของผู้ป่วย Wundart ประเภทหรือชนิดของแผล และ Schwergradeinteilung der Wunde ซึ่งหมายถึงระดับความรุนแรงของแผลนั่นเองค่ะ Wundklassifikation หมายถึงการจำแนกบาดแผล ยกตัวอย่างเช่น Ulcus cruris หรือแผลเรื้อรังที่ขา Diabetisches Fußulkus หรือแผลเรื้อรังที่เท้าของผู้ป่วยโรคเบาหวาน และ Dekubitus หรือแผลกดทับนั่นเองค่ะ Schwergradeinteilung หมายถึงระดับความรุนแรงของแผล Wundumgebung หมายถึงบริเวณรอบๆแผล Wundschmerzen หมายถึงระดับความเจ็บปวดที่แผล Wundlokalisation หมายถึงตำแหน่งของแผล Wundgeruch หมายถึงกลิ่นของแผล Wundrand หมายถึงขอบแผล Wundgröße ขนาดของแผล Exsudation หรือสารคัดหลั่งของแผล และ Infektionszeichen ที่หมายถึงสัญญาณบ่งบอกการติดเชื้อของแผลนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคการตั้งคำถามเกี่ยวกับแผลกันบ้างนะคะ การตั้งคำถามเกี่ยวกับตำแหน่งของแผล Wundlokalisation. Wo befindet sich die Wunde? ถ้าเราอยากรู้ว่าแผลอยู่ตรงไหน ให้เราถามว่า Wo befindet sich die Wunde? ส่วนคำตอบนั้น Rechts ข้างขวา Links ข้างซ้าย Innen ด้านใน Außen ด้านนอก ถ้าต้องการบอกตำแหน่งให้ชัดเจน ก็ใช้คำ adjective เหล่านี้ไปขยายคำนามที่บ่งบอกตำแหน่งของอวัยวะที่เป็นแผลได้เลยค่ะ การถามถึงขนาดของแผล Wundgröße. Wie groß ist die Wunde? แผลมีขนาดใหญ่แค่ไหน ในส่วนของคำตอบนั้น Immer in der gleichen Maßgabe ก็คือต้องใช้หน่วยการวัดหน่วยเดียวกันเสมอ เช่น ใช้เซนติเมตรหรือมิลลิเมตร ในการบอกความยาว Länge ความกว้าง Breite และความลึกของแผล Tiefe การตั้งคำถามถึงลักษณะของขอบแผล Wundrand. Wie sieht der Wundrand aus? เราสามารถใช้คำ adjective ในการตอบคำถามเกี่ยวกับขอบแผลได้เลย เช่น Der Wundrand sieht glatt aus. Der Wundrand sieht eben aus. Oder der Wundrand sieht flach aus. คำว่า glatt, eben, flach มีความหมายเดียวกันคือ เรียบ ในที่นี้หมายถึงขอบแผลเรียบสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ Trocken แปลว่า แห้ง Rissig แปลว่าแตก Eingerollt แปลว่า พับตัว ม้วนตัว Wulstig แปลว่า ยับยู่ยี่ ย่น และ nekrotisch แปลว่า เนื้อตาย การถามถึงบริเวณรอบๆแผล Wundumgebung.
Wie ist die Wundumgebung? บริเวณรอบๆแผลเป็นยังไง เราสามารถตอบได้ดังนี้ค่ะ Die Hautstruktur ist glatt. โครงสร้างผิวหนังเรียบ Hautstruktur แปลว่า ลักษณะโครงสร้างผิวหนังค่ะ Straff แปลว่า ตึง Die Hautstruktur ist straff หมายถึงโครงสร้างผิวหนังบริเวณรอบๆแผลมีความตึงนั่นเองค่ะ Reizlos แปลว่าไม่มีความระคายเคือง ไม่มีอาการผิดปกติใดๆค่ะ Glänzend แปลว่าเงา Trocken แปลว่าแห้ง การบอกสีผิวหนังบริเวณรอบๆแผล Die Hautfarbe แปลว่าสีของผิวหนัง Die Hautfarbe ist gerötet หมายถึง ผิวหนังบริเวณรอบๆแผลมีสีแดง หรือมีผื่นแดงก็ได้ค่ะ Die Hautfarbe ist blass. Blass แปลว่า ซีด Bräunlich verfärbt หมายถึง ผิวมีความบอบช้ำ เป็นสีน้ำตาล และ bläulich verfärbt หรือผิวช้ำเป็นสีน้ำเงินเข้ม หรือสีม่วงนั่นเองค่ะ และคำสุดท้าย Mazeration หรืออาการผิวหนังเปื่อยยุ่ยที่เกิดจากความชื้น ที่สะสมเป็นเวลานาน และส่งผลต่อบริเวณรอบๆแผลและขอบแผลค่ะ การถามถึงกลิ่นของแผล Wundgeruch. Riecht die Wunde? แผลมีกลิ่นไหม ใช้ das Verb riechen ที่แปลว่าได้กลิ่น หรือส่งกลิ่นมาถามได้เลยค่ะ และคำศัพท์ที่ใช้ในการตอบคำถามมีดังต่อไปนี้ Geruchlos แปลว่าไม่มีกลิ่น Leichter Geruch แปลว่ามีกลิ่นเล็กน้อย Übel riechend ส่งกลิ่นเหม็นมาก Süßlich มีกลิ่นหวาน และ Faulig ส่งกลิ่นเน่าค่ะ การถามถึงสารคัดหลั่งของแผล Exsudation. Hat die Wunde Wundexsudat, Wundsekret oder Wundflüssigkeit? คำว่า Wundexsudat, Wundsekret และ Wundflüssigkeit มีความหมายเดียวกัน แปลว่า สารคัดหลั่งของแผลค่ะ ในเมื่อคำถามถามถึงสารคัดหลั่งของแผล เราก็จะต้องตอบเป็นปริมาณของสารคัดหลั่งใช่ไหมคะ Die Menge แปลว่า ปริมาณ Kein Exsudat แปลว่า ไม่มีสารคัดหลั่งของแผล Weniges Exsudat แปลว่า มีสารคัดหลั่งของแผลเล็กน้อย Mäßiges Exsudat แปลว่า มีปริมาณสารคัดหลั่งปานกลาง และ Viel Exsudat แปลว่า มีสารคัดหลั่งของแผลเป็นจำนวนมากค่ะ นอกจากปริมาณแล้ว เรายังสามารถบอกลักษณะของสารคัดหลั่งของแผลได้ด้วย Beschaffenheit แปลว่าลักษณะ ในที่นี้คือลักษณะของสารคัดหลั่งของบาดแผลนั่นเองค่ะ Serös คือมีสีอมชมพู Trüb แปลว่าขุ่น Blutig serös หมายถึงมีสีชมพูและมีเลือดปนค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถบอกสีของสารคัดหลั่งได้ด้วยนะคะ Farblos แปลว่าไม่มีสี Gelblich มีสีเหลือง Rötlich มีสีแดง Bräunlich มีสีน้ำตาล และ Grünlich มีสีเขียวค่ะ แล้วทีนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับประเภทของแผล Wundarten กันนะคะ คำแรก Schürfwunden แปลว่าแผลถลอก Platzwunden บาดแผล เช่น แผลแตกที่ศีรษะ หรือศีรษะแตกนั่นเองค่ะ Quetschwunden หมายถึง แผลที่เกิดจากการโดนหนีบ หรือโดนของหนักทับ เช่น โดนประตูหนีบ Risswunden หมายถึง บาดแผลที่เกิดจากการฉีกขาดของเนื้อเยื่อ Schnittwunden หมายถึงแผลที่เกิดจากการโดนของมีคมบาด Bisswunden หมายถึงแผลที่เกิดจากการโดนกัด Brandwunden หมายถึงแผลที่เกิดจากความร้อน เช่น แผลไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวก และ Kälteverbrennung หรือแผลที่เกิดจากการโดนน้ำแข็งกัดค่ะ ฝนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ